ก็สวัสดีเช้านี้นะครับ พามาอัปเดตผักสวนครัวข้างบ้านครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการย้ายนะครับ เดิมเนี่ยรั้วไม้ไผ่มันจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ถัดจากบล็อกทีนี้ก็เลยย้ายขยับออกมา ตอนนี้แตงกวาของเราก็ออกผลแล้วนะครับ นี่รอติดตามดูครับว่าจะได้กินไหมนะครับ ใบอาจจะเหลืองๆหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแก้วกาแฟที่ไปซื้อก็เลยเอามาปลูกถั่วปลูกแตงนะครับ นี่เห็นเม็ดไหมครับ รอติดตามดูครับผม ถัดมาก็จะเป็นต้นมะละกอครับนี่ต้นมะละกอ อันนี้ก็ปลูกสลับนะปลูกใกล้ๆกันไม่รู้ว่าต้นไหนจะรอดนะครับนี่ขอคำแนะนำหน่อยนะครับ เวลาปลูกต้นมะละกอนี่จะปลูกในลักษณะยังไงนะครับ ต้องห่างกันเท่าไหร่ อันนี้คือปลูกไว้กินเองนะครับนี่ก็เลยแบบปลูกชิดๆกันหน่อยนะครับอรอดูครับ แต่รู้สึกว่าต้นนี้นี่จะอุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับต้นนี้ถัดจากบล็อกมาก็จะเป็นต้นพริกครับผม ต้นพริกก็ผลิดอกออกผลเยอะมาก ดูครับเนี่ยนี่จะเป็นต้นที่ใหญ่ต้นที่สมบูรณ์ที่สุด ดูขิงข่าตะไคร้มีครบ ต้นข่าก็สวยงามครับ จากปลูกต้นเล็กๆนะครับ ตอนนี้เริ่มแตกกอแล้วนะครับ แตกกอ ต้นมะนาวในกระถางก็ปลูกผักชีนะครับผม รอดูว่ารอบสามนี่มันจะรอดไหมนะครับ ปลูกมาแล้วประมาณสองรุ่น อันนี้รุ่นที่สามนะครับ รุ่นที่สามอ่าก็จะเป็นต้นกล้วยครับต้นกล้วยก็แตกหน่อสี่ห้าหน่อแล้วครับ ตอนนี้ปลูกแค่ต้นเดียวนะครับ แตกหน่อเร็วมากนะครับถัดมาอันนี้ใบเตยยังไม่ได้ปลูกลงดินนะครับ ใส่ในกระถางไว้เฉยๆยังหาที่ปลูกไม่ได้ แล้วก็จะเป็นต้นตะไคร้นะครับ ตะไคร้ก็แตกกอเยอะเหมือนกันนะครับนี่ตะไคร้โอเคครับ สวนผักข้างบ้านครับผม พื้นที่เล็กๆนะครับ เราสามารถปลูกผักสวนครัวไว้กินนะครับนี่เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับผมโหระพาไว้ผัดกะเพราเอ้ยใบกะเพรา <laughs> ไม่ใช่โหระพานะ ถูกไหมใบกะเพราใบกะเพราโอเคครับผม รอติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ